โต
โตนะ
จ้า
ในฮิปโปอ่ะ
ได้ยินเสียงเพลง
แก
ตุ๊กแก ตุ๊กแกไม่มี ตอนนี้ไม่มีตุ๊กแก <laughs> เฮ้ย
อะไร เสียง
เสียง
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกตุ๊กแกร้อง ไม่ใช่น้องเอิร์ธร้องเหรอ
ปง
ฮะ
แก
ตุ๊กแก
ปง
ตุ๊กแกร้อง
แกปัง
อะไรที่น้องเอิร์ธอุ้มอะไรเขาเรียกอะไร
กิน
เฮ้ยกินอะไร
หมา
หมาไงเนี่ย <laughs> ตัวอะไร เอิร์ธอุ้มตัวอะไร
เขา
เฉาเฉาเฉา
ระวังไดโนเสาร์กัดนะครับ
ไม่กลัวไดโนเสาร์กัดกัด
อ๋อไดโนเสาร์กัดมือ ช่วยด้วยเหรอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยร้องดังๆช่วยด้วย
ตัง
โอ้ยโยนมาหายายเหมือนเอากัดน้องเอิร์ธเนี่ยเอากัดขา
ไดโนเสาร์กัดขาแล้ววะ
เอ้ยกลัว
วายไดโนเสาร์เดินไปหาเอิร์ธแล้ว เอ้ย ชนไดโนเสาร์แล้วโอ้ยนาน ใครจะหัวแตกเนาะไดโนเสาร์หรือเอิร์ธโอ้โห ไดโนเสาร์ล้มเลยโอ้ย
หลัง
ไหนไดโนเสาร์ร้องยัง
ไดโนเสาร์ร้องไงไดโนเสาร์ร้องไง
ไดโนเสาร์ร้องแล้วบ้างเอิร์ธแกล้งไดโนเสาร์เนี่ย
ไดโนเสาร์ร้องแล้ว
โอ้ย
อยู่ดีๆมันขึ้นตรงนี้ให้เองเลยค่ะอันนี้ยังไม่ได้ระบาย นี่ขอ
โอ้
โอ้ย ตายแล้วไดโนเสาร์ตายแล้วโอ้ย
เอา
เอ้ยเอ้ย หัวมงไดโนเสาร์ว้าย เดี๋ยวไดโนเสาร์กัดหัวนะครับ
ยังไม่ไปอีกเหรอ
โอ้ยสู้กันสู้กัน อะสู้กันสู้กัน
ใช่สีพวกนี้สวยอ่ะว่าบ้านไม่สวย เนี่ยสามสีเนี้ยไม่ชอบเราไม่ชอบมันสวย
ไหนไดโนเสาร์ร้องอ่ะ
สีเนี้ยหน้าสามสีเนี้ย
โอ้ยไดโนเสาร์ร้องเลยว่ะร้องด้วยความเจ็บปวด
มันไม่ใช่สีเนื้อ
โอ้ยไดโนเสาร์เจ็บ ไดโนเสาร์ร้องแล้ว
พี่เอิร์ธสู้กับไดโนเสาร์เลย
ชื่อเขา
สู้กับไดโนเสา
ไดโนเสาร์ร้องเลย
โอ้ โดนเรียบ
โอ้ไดโนเสาร์ร้องเลยว่ะไดโนเสาร์เจ็บ
เจ็บ
ไดโนเสาร์เจ็บ ไดโนเสาร์ร้องด้วยความเจ็บปวด
รถเดอร์ รุ่น ตรงรถใจ
ตายเลย
รถจะ รถจะ จังจังจัง จัง โอ้ ใจ